นะ ต้นไม้ที่ห้ามปลูกมีอยู่กี่ชนิด
จริงๆต้นไม้มันมีเยอะยังมีเยอะกว่านี้ที่ห้ามปลูกในบ้านเพียงแต่ว่าคนเมืองไทยเราเนี่ยไม่นิยมไม่นิยมก็เลยไม่มีไม่พูดถึงก็ไม่ปลูกเหมือนกัน จริงๆในต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้ที่ที่ห้ามอยู่นี่ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยชอบปลูกในบ้าน
อืม นะ ต้นไม้ที่ห้ามปลูกมีอยู่กี่ชนิด
จริงๆต้นไม้มันมีเยอะยังมีเยอะกว่านี้ที่ห้ามปลูกในบ้านเพียงแต่ว่าคนเมืองไทยเราเนี่ยไม่นิยมไม่นิยมก็เลยไม่มีไม่พูดถึงก็ไม่ปลูกเหมือนกัน จริงๆในต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้ที่ที่ห้ามอยู่นี่ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยชอบปลูกในบ้านเป็นต้นไม้ที่
อืม อืม
หอมหอมกลางคืนหอมเสน่ห์ และก็เป็นต้นไม้ที่ ไม่เป็นมงคลก็มีอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้ก็คือลดลงมาเหลือเจ็ดอย่างแค่นั้นเองนะที่ห้ามที่ห้ามปลูกในบ้าน
เจ็ดอย่าง โอเค เจ็ดอย่างมีอะไรบ้าง
นะ
มีอะไรบ้าง
เจ็ดอย่างนี้มีอยู่
ทบทวนทบทวนนิดนึง
มีสองชนิดที่สุดก็คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับเป็นจะตายเหมือนกันเนี่ยนะนั่นคือ ร่อนทม ชนชมเนี่ย ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกลูกหาเก่าแก่เนี่ยจะรู้จักดีพอทุกบ้านจะรู้จักของอาจารย์ดีว่ามีต้นไม้อยู่เจ็ดชนิดที่ห้ามปลูกในบ้านไง เนี่ย
อืม
เจ็ดชนิดคือชนชมเนี่ยชนชมกับลั่นทมเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันก็หอมหอมกลางคืนเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันเป็นต้นไม้ที่ไม่สะอาดไง ไม่สะอาด ให้ทุกคนจะสังเกตว่าต้นไม้ชนิดนี้บางทีก็ปลูกในวัด รั้ววัดบ้างในวัดบ้างมีเต็มไปหมดแล้วก็ตามสุสานครับ
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึง เขาบอกว่าต้นไม้มีหนามเนี่ยห้ามปลูกจริงไหม อย่าง
ต้นไม้มีหนามจริงๆเขาไม่ให้ปลูกอยู่แล้ว
อ้าวแล้วอย่างต้นโป๊ยเซียนทำไมปลูกได้ล่ะ หนามเยอะๆ
โป๊ยเซียนมันเป็นมีหนามแต่ว่าเป็นต้นที่เตี้ยเตี้ยต้นไม่สูง ก็เลยยกเว้นได้
อ่า เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มันมีอีก เมื่อกี้เราพูดถึงต้นไม้ที่ เอ่อไม่ควรปลูกแล้ว
สองชนิด
ชนิดที่ไม่ควรปลูกแล้ว อย่างนี้เราวันนี้เรามาคุยถึง ตำแหน่งของต้นไม้ก่อน ตำแหน่งของต้นไม้ อย่างที่เคยมีคำพูดว่าต้นไม้ที่ปลูกหน้าบ้านส่งผลให้การเกิดโรคเบาหวาน อ่า ตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหน
โดยตรงครับต้นไม้ที่ปลูกแล้ว ที่ทำให้สุขภาพไม่ดีในร่างใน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 บ้านเนี่ยในครอบครัวเนี่ย ก็คือส่วนมากต้นอย่างชนชมลั่นทมก็ใช่ก็เกี่ยวพันกันหมดเลย
อือหือ
ถึงจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้กับต้นไม้ที่ปลูกไม่ได้แต่ว่าต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยไปปลูกอยู่ที่หน้าบ้าน บางกระแสชี่ บางกระแสชี่กลางคืนมันจะคายคาร์บอนออกไซด์อะไรของเขานี่แหละ ของดอกไม้นี่ออกมาทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันขาดกระแสหมุนเวียนของลมตัวนี้มันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยส่วนมากผู้ใหญ่หรือประมาณสิบกว่ายี่สิบกว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นเบาหวานทั้งนั้นเลยครับ
อืม อืม แสดงว่าในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ต้นไม้ไม่ควรวางอยู่โซนหน้าบ้าน ต้นไม้ใหญ่เนาะ เอาเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วกัน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่ามันจะหนึ่งสิ่งหนึ่งก็คือมันขวางทิศทางลมด้วยของหน้าบ้าน
ถ้าใครอยู่ในสวนนะ เราจะเรามีพื้นที่กว้างใช่ไหมเราก็ปลูกซ้ายปลูกขวาอะไรได้ได้หมดนะมันก็เลยทำให้ลมผ่านได้ดีแต่ว่าเวลาเรามาย้ายมาอยู่ในตัวตัวบ้านหรือเมืองหลวงเนี่ยหรือหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยบ้านของเรามีพื้นที่จำกัด ถ้าเราปลูกต้นไม้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง
อืม
ก็บังกระแสชีแล้ว กระแสชีถูกบังเมื่อไหร่เนี่ยการเสียหายก็เกิดขึ้นทันทีแล้วสะสมเข้าไปในบ้านเลยนะ
อืม แล้วเราไปพูดถึงในบ้านบ้างล่ะเขาบอกว่า ปลูกต้นไม้ในห้องนอนนั้นดีไหม
ต้นไม้ไว้ในห้องนอน จริงๆแล้ว บางคนเขาบอกว่าดี เขาจะ เขาจะคลายอะไรคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาให้กับ
แล้วมันคายมามันจะดียังไงเรานอนหลับมันจะไปคายคาร์บอนไดออกไซด์มันดีได้ยังไง
คนที่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะ เขามีบางคนก็พูดแต่ว่าคายคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาทำให้ คนนอนเนี่ยสูดอากาศได้ดี แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ต้นไม้ถ้าอยู่ในห้องนอนเนี่ย มีทั้งบวกและลบ มันคายคาร์บอนไดออกไซด์ให้คุณก็จริงอยู่แต่ว่า ความผิดความผิดมหันต์เนี่ยก็คือมาจากต้นไม้ต้นนี้มันไปอยู่ในห้องนอนของคุณเนี่ยมันก็มีพิษเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นโบราณจีนเขาจะห้ามเด็ดขาดที่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวอยู่ในห้องนอน
แสดงว่าในห้องนอนมีต้นไม้ไม่ได้เอาง่ายๆสั้นๆจบแค่นั้น
มีไม่ได้
แล้วพ่อจะพูดยืดยาวทำไมก็บอกว่ามีไม่ได้ในห้องนอนก็จบ
ก็คุณพ่อจะเป็นคนอย่างนี้ต้องอธิบายเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาจะมีเยอะ